ก็สวัสดีมิตรรักนักโหวตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราก็มาพบการรีวิวกันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะฮะก็จะเป็นการรีวิวโต๊ะเกมมิ่งนั่นเองนะครับจากทาง nubwox เลยนะฮะตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่เลยนะฮะนั่นก็คือรุ่น nxgd เก้าร้อย นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสเปคของตัวนี้นะครับมีอะไรบ้างฟังก์ชันมีลูกเล่นอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลยนะแต่ก่อนที่จะไปดูสเปคแล้วก็ฟังก์ชันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ nubwox Official นะครับเรามาดูที่ตัว Dimension ของตัวโต๊ะตัวนี้กันก่อนเลยนะครับเรามาดูที่ความกว้างก่อนนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยมิลลิเมตรนะครับอันนี้คือวัดแค่หน้าโต๊ะแค่นี้เนาะส่วนความกว้างถ้าเรานับจากตัวตะแกรงด้านข้างตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบมิลลิเมตรนะครับหรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบหกเซนติเมตรนั่นเองนะครับส่วนความลึกเนี่ยจะอยู่ที่ หกร้อยมิลลิเมตรด้วยกันนะครับหรือประมาณ หกสิบเซนติเมตรส่วนความสูงของเขานะครับจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับหรือว่า เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนั่นเองส่วนวัสดุของตัวหน้าไม้ตัวนี้นะครับจะเป็นไมโครไฟเบอร์นะครับตัวลายเนี่ยจะเป็นแบบ Kevlar นะฮะซึ่งตัวหน้าไม้เนี่ยเขาจะแบ่งมาสองส่วนด้วยกันนะครับในกล่องนะครับเราจะต้องมาประกบกันเองนะครับเนื่องจากมันมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยมิลลิเมตรนี่ต้องถือว่ากว้างมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถวางจอแบบยี่สิบสี่นิ้วนะครับจอ gaming เลยนะแบบยี่สิบสี่นิ้วเนี่ยได้ถึงสามจอด้วยกันนะครับส่วนใครจะวางจอแบบยี่สิบเจ็ดนิ้วนะครับเท่าที่ผมแนะนำผมจะแนะนำแค่สองจอเท่านั้นนะครับหรือถ้าใครวางยี่สิบเจ็ดนิ้วเนี่ยยังจะสามารถวางเคสไว้ข้างๆอะไรอย่างนี้พอได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าสามจอเนี่ยมันจะล้นเกินไปเนาะส่วนวัสดุของตัวขาของเขานะครับก็จะเป็นเหล็กเลยนะครับเหล็กอย่างดีเลยเนาะขาเป็นรูปสามเหลี่ยมเลยนะครับก็เพิ่มความแบบว่าเท่ๆกันไปเนาะเขาก็จะมีที่ดามอะไรอย่างนี้ไว้ให้แบบครบถ้วนเลยนะครับส่วนบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่เก็บสายไฟนะครับผมเราสามารถมาเก็บไว้รวมกันที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเราจะได้ว่าจัดสายมันดูว่ามินิมอลเท่ๆกันไปเลยนะฮะด้านล่างก็มีเป็นตะแกรงที่เก็บอีกเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็จะเก็บพวกสายไฟที่แบบว่าระยงระยางมากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็นตัวสายไฟของเจ้าตัวโต๊ะนะครับก็สามารถเกี่ยวที่ด้านล่างได้เช่นเดียวกันเนาะเรามาดูกันต่อเลยนะครับตรงที่วางแก้วน้ำนะครับของผมเนี่ยจะเลือกใช้ไว้ที่ด้านซ้ายนะครับผมส่วนด้านขวาของผมนะครับจะเป็นที่คล้องหูฟังนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถสับเปลี่ยนได้นะครับเพราะว่าเขามีรูน็อตเผื่อมาให้แล้วนะครับผมเผื่อแบบว่าอยากจะเอาที่วางแก้วน้ำไปอยู่ฝั่งขวาแทนอะไรอย่างนี้นะครับเอาที่วางหูฟังมาอยู่ด้านซ้ายแทนอะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับด้านข้างของตัว nxgd เก้าร้อย นะครับตัวขาเนี่ยจะมีลายมาด้วยนะครับผมพิมพ์ว่า nubwo X Series นั่นเองนะครับ ส่วนตัวขาของเขานะครับจะมีฐานรองมาให้ด้วยนะครับ เวลาเลื่อนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีรอยตามมานะครับ อันนี้ดีมากๆเลยเนาะสำหรับคนที่แบบว่าเผื่อจะโยกย้ายโต๊ะอะไรแบบนี้บ่อยนะครับผมก็จะช่วยได้มากเลยนะครับ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัว key highlight ของตัวนี้เลยนะครับ นั่นก็คือตัวไฟของเขานั่นเองนะครับไฟของตัวนี้นะครับจะสามารถปรับได้นะครับสองโหมดใหญ่ด้วยกันนะครับ ก็คือหนึ่งโหมดใหญ่เนี่ยจะมี สิบเอ็ด โหมดย่อยนะครับ เรามี สอง โหมดใหญ่ก็ต้องเท่ากับ ยี่สิบสอง โหมดย่อยนั่นเองนะครับ ก็คือเราสามารถปรับเล่นกันได้แบบสบายๆเลยนะครับ โหมดใหญ่เนี่ยจะเป็นรูปตัว M ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลยเนาะเขาก็จะมี สอง โหมดด้วยกัน แล้วก็จะมีโหมดปิดนั่นเองเนาะ ในหนึ่งโหมดใหญ่เนี่ยพอเรากดตัว C ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็น สิบเอ็ด โหมดย่อยนะครับผมเราก็ลองกดไปได้เรื่อยๆเลยนะครับปึ๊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 บแบบนี้ก็คือไปลองเล่นกันได้เนาะแล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งเรียกว่าฟังก์ชันได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับมันคืออุปกรณ์แถมมาให้นั่นเองนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับนี่เลยนะฮะมันคือที่กั้นอเนกประสงค์นั่นเองนะครับผมก็เรียกไม่ถูกว่ามันเรียกว่าอะไรนะแต่ว่ามันเอาไว้กันอุปกรณ์ต่างๆของเราบนโต๊ะนั่นเองนะครับเผื่อว่าเราจะเอาไว้กันพวกหนังสือการ์ตูนหรือว่าเป็นโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะครับเผื่อกันร่วงกันหล่นอะไรพวกนี้เนาะเราก็สามารถ adjust ตรงรูตะแกรงด้านข้างตรงนี้ได้หมดเลยนะครับเราสามารถเสียบตามรูต่างๆนานาได้ทั้งหมดเลยนะครับหรือจะเอาไว้เสียบเป็นสมุดหรือว่าหนังสือก็ได้นะนี่ผมลองใช้งานดูแล้วนะครับสามารถใช้ได้เช่นเดียวกันเนาะแล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับนั่นก็คือเป็นอันนี้นะครับเอาไว้เสียบปากกาหรือว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นแท่งๆนะครับก็สามารถใช้ได้อีกเช่นเดียวกันเนาะ ไอ้เจ้าที่กั้นอเนกประสงค์นี้นะครับเขาก็แถมมาให้ด้วยกันเจ็ดตัวด้วยกันนะฮะแล้วก็ที่วางปากกาอีกหนึ่งอันนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับที่เขาแถมมาให้นะครับนั่นก็คือตัวแผ่นรองเมาส์นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับขนาดจะอยู่ที่แปดร้อยมิลลิเมตรคูณสามร้อยมิลลิเมตรนั่นเองนะครับก็สามารถวางคีย์บอร์ด full size ได้นะครับแล้วก็ยังสามารถวางเมาส์ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้า full size ก็จะแบบว่าเต็มๆหน่อยเนาะก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับใครที่แบบว่าใช้งานคีย์บอร์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ผมว่ากำลังเหมาะเลยนะส่วนในเรื่องของการประกอบนะครับผมอันนี้ต้องบอกว่าใช้สองคนในการประกอบจะเหมาะมากกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยสกรูใช้น็อตเนี่ยแบบว่าเยอะมากๆเลยนะครับหาคนมาช่วยนี่ก็จะเพิ่มความไวในการทำงานได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะส่วนตัวสายไฟของตัวโต๊ะตัวนี้นะครับเขาจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type A มาให้นะครับเราจะเอาไปเสียบกับเคสคอมพิวเตอร์ของเราก็ได้นะครับหรือว่าจะหาเป็นอะแดปเตอร์ ยู เอส บี นะฮะเอามาเสียบปุ๊บเนี่ยก็เอาไปเสียบกับปลั๊กบ้านอะไรพวกนี้สามารถใช้งานได้แบบสะดวกสบายมากๆเลยเนาะอ่ะสุดท้ายนี้นะผมถ้าใครสนใจโต๊ะตัวนี้นะครับผม nxgd เก้าร้อย นะครับก็สามารถหาสั่งซื้อได้แล้วตามร้านสินค้าที่ชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับหรือว่าถ้าใครหาไม่เจอนะครับผมสามารถทักมาที่เพจของเราได้เลยนะครับ nubwo Gaming Gear นะครับเดี๋ยวเราจะบอกลายแทงให้นะครับว่ามีที่ไหนขายกันบ้างนะฮะสุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ให้กันด้วยนะครับ nubwo-X Official นะครับติดตามเราใน TikTok ได้เช่นเดียวกันนะครับ nubwo-X Official อีกเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ช่องทางอื่นๆนะครับผมเยอะแยะมากมายนะฮะสุดท้ายนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมพบใหม่ในการรีวิวหน้านะครับสวัสดีครับ